จากของหวานแค่จานเดียวนะครับ กลายมาเป็นดราม่าร้อนระอุไปทั้งโซเชียลเลย แล้วก็จุดประกายคำถามที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย จริยธรรม แล้วก็การทำธุรกิจในยุคดิจิทัลแบบนี้ นี่คือบทวิเคราะห์กรณีศึกษาปังชาที่เราจะมาเจาะลึกกันครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันมาจากตัวเลขนี้เลยครับ ร้อยสองล้านบาท โอ้โห ฟังแล้วต้องขยี้ตากันเลยทีเดียว นี่คือค่าเสียหายที่ถูกเรียกร้องจากร้านค้ารายย่อยนะครับ ใช่แล้วครับ นี่คือข้อเรียกร้องที่แบรนด์ใหญ่ระดับที่ได้มิชลินไกด์ยื่นฟ้องต่อร้านค้าเล็กๆ ในต่างจังหวัด คือจะบอกว่ามันเป็นมวยคนละรุ่นเลยก็ว่าได้ เอาล่ะครับ เรามาค่อยๆ ไล่เรียงมหากาพย์ครั้งนี้กันดีกว่าครับ การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย มันกลายเป็นประเด็นร้อนที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจมากๆ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือ ร้านอาหารชื่อดังอย่างลูกไก่ทองนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเมนูปังชา ที่ได้รับการแนะนำจากมิชลินไกด์ด้วยเนี่ย เขาได้ส่งจดหมายเตือนทางกฎหมาย ไปหาร้านค้ารายย่อยที่เชียงรายแล้วก็สงขลา โดยอ้างว่าร้านเล็ก ๆ เหล่านี้มีการละเมิดเครื่องหมายการค้าของเขา พร้อมกับเรียกค่าเสียหายที่แบบโอ้โห สูงลิ่วเลยครับ พอเรื่องนี้มันดังขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงกันครั้งใหญ่ในสังคมเลยครับ แล้วก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากๆว่า สรุปแล้วเนี่ยจะมีใครคนใดคนหนึ่งสามารถเป็นเจ้าของชื่อของหวานยอดฮิตอย่างปังชาได้จริง ๆ หรอ เพื่อที่จะเข้าใจประเด็นนี้นะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าคำสามัญในทางกฎหมายกันก่อนคือ พูดได้ง่ายมันคือคำที่ใครๆก็ใช้กันทั่วไปครับ อย่างคำว่าปัง ที่แปลว่า ขนมปัง หรือคำว่าชาที่หมายถึงเครื่องดื่ม ซึ่งทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็วเลยครับว่าคำพวกเนี้ยใครๆก็ใช้ได้ ไม่มีใครสามารถผูกขาดเป็นเจ้าของได้ครับ อ่า สไลด์นี้แหละครับ คือหัวใจของความเข้าใจผิดทั้งหมดเลย สิ่งที่แบรนด์ลูกไก่ทองได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายจริง ๆ เนี่ย มันคือตัวโลโก้ทั้งชุดเลยนะครับ ที่มีการออกแบบตัวอักษร มีองค์ประกอบภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ไม่ใช่การเป็นเจ้าของคำว่าปังชาที่อยู่ในโลโก้นั้นแบบเพียวๆครับ ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ แม้ว่าแบรนด์จะเป็นเจ้าของโลโก้สวยๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามคนอื่นใช้คำสามัญอย่างปังชา เพื่ออธิบายเมนูของตัวเองได้เลย ซึ่งในเวลาต่อมา ทนายของทางแบรนด์เองก็ออกมายอมรับนะครับว่าเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปจริง ๆ พอข้อเท็จจริงทางกฎหมายมันชัดเจนแล้ว เรื่องก็น่าจะจบใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย เรื่องมันกลับบานปลายหนักกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าปฏิกิริยาของสังคมเนี่ยมันเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย ลองฟังคำพูดนี้จากคุณวีรชาติ เจ้าของร้านที่เชียงรายที่ได้รับจดหมายเรียกค่าเสียหายร้อยสองล้านบาทดูสิครับ เครียดจนนอนไม่หลับ โห แค่ได้ยินก็รู้สึกถึงความกดดันมหาศาลที่คนตัวเล็กๆ คนหนึ่งต้องแบกรับแล้วครับ ในสายตาของสังคมตอนนั้นนะคะ การกระทำของแบรนด์มันไม่ใช่การปกป้องสิทธิชอบธรรมอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกมองว่าเป็นการใช้กฎหมายกลั่นแกล้ง เพื่อข่มขู่ หรืออาจจะเพื่อกำจัดคู่แข่งรายย่อยๆ ออกไป ซึ่งมันขัดต่อหลักการแข่งขันที่เป็นธรรมอย่างสิ้นเชิง และนี่คือจุดที่แบรนด์พลาดอย่างมหันต์เลยครับ แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อว่าสิ่งที่ทำมันถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะๆ แต่กลับสูญเสียสิ่งที่สำคัญกว่านั้นไป นั่นก็คือความชอบธรรมทางสังคม หรือที่เรียกกันว่า social license to operate คือการยอมรับจากผู้บริโภค ซึ่งผลลัพธ์ก็คือกระแสต่อต้านและเรียกร้องให้บอยคอตสินค้าอย่างหนักเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางกฎหมายธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันยังเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมของความล้มเหลวในการบริหารจัดการวิกฤต ที่บอกได้เลยว่าแบรนด์สร้างขึ้นมาเองกับมือ เราจะเห็นความล้มเหลวในการจัดการวิกฤตได้ชัดๆ เลยใน สาม ระยะนี้ครับ ระยะแรกคือช่วงก่อตัว เริ่มจากการส่งจดหมายที่ใช้ภาษาแข็งกร้าว เรียกร้องค่าเสียหายที่สูงเกินจริง โดยที่ไม่ได้ประเมินผลกระทบทางสังคมเลย พอเรื่องปะทุเป็นกระแสขึ้นมา ระยะที่ สอง แบรนด์กลับเลือกที่จะเงียบในตอนแรกแล้วก็ตามมาด้วยการสื่อสารที่ใช้ศัพท์กฎหมายยากๆทำให้คนรู้สึกว่าหยิ่งยโส แล้วก็ยิ่งโหมกระแสความไม่พอใจเข้าไปอีก จนมาถึงระยะสุดท้าย คือการออกมาขอโทษแล้วก็ถอนฟ้อง ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนักจากสังคมแล้ว คือพูดง่ายๆว่ามันสายเกินไปแล้วครับ ความเสียหายต่อชื่อเสียงมันเกิดขึ้นแบบมหาศาลไปเรียบร้อยแล้ว แล้วบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นผู้บริโภคเนี่ยสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้คืออะไรบ้าง กรณีศึกษานี้ให้บทเรียนราคาแพงหลายข้อเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยควรจะเป็นเหมือนโล่เอาไว้ป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ดาบที่เอาไว้ไล่ฟาดฟันคนอื่น โดยเฉพาะรายย่อยๆ สอง คือ ชื่อเสียงของแบรนด์ไม่ได้สร้างขึ้นจากเอกสารทางกฎหมายนะครับ แต่มันมาจากความรู้สึกดีๆ ที่ผู้บริโภคมีให้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากในยุคนี้ก็คือ การสื่อสารที่ผิดพลาดหรือล่าช้าแค่ครั้งเดียว อาจจะทำลายภาพลักษณ์ดีๆ ที่สร้างมานานหลายปีได้ในพริบตาเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ บทเรียนที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ การมุ่งเน้นแต่จะเอาชนะทางกฎหมายเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ย่อยยับในสนามการค้าได้เลย ถ้าแบรนด์นั้นถูกมองว่าไร้ซึ่งจริยธรรม และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกธุรกิจทุกวันนี้ที่ทุกการกระทำมันถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา การทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายเพียงอย่างเดียว มันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืนของแบรนด์